เพชร พัชรบุรินทร์ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดน่าน ท่านธวัชชัย ของขวัญปีใหม่ให้กับลูกๆด้วยความอนุเคราะห์สนับสนุนจากคุณครู บุคลากรยุทโธปกรณ์จากม สิบห้า จากกรมสามสิบแปดและมีการแสดงดนตรีของพี่ทหารหอพักนะครับถือโอกาสเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมในนามของคณะครูนักเรียนบุคลากรของนักเรียนวัดคูณรวมถึงทางผู้ปกครองนะก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนท่านเรียนของเราและขอกราบทุกท่านในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนน่านปัญญานุกูลที่เคารพครับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับท่าน ผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านตลอดจนผู้มีอุปการะคุณกับสถานศึกษาแห่งนี้ทุกท่านครับ วันนี้ท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่มอบหมายผมกฤษเพชรเพชรบุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดให้มาทำหน้าที่ ร่วมกิจกรรมในวันเด็กในวันนี้ครับ ก่อนอื่นขอเสียงหลานๆหน่อยเร็ว เย้ ลุงยังมีแฟนคลับดีอยู่หลายคนจำกันได้เมื่อวันก่อนไปเจอกันที่สารกลางนะใครไปสารกลางยกมือขึ้นแน่ มีหลายคนนะครับต้อง สวัสดีกับลูกๆทุกคนนะครับ ที่ ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับซึ่ง อาจารย์นะครับตลอดจนทุกคนที่เกี่ยวข้องผู้ใหญ่ใจดีต้องการที่จะสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับลูกๆทุกคนในวันนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้พวกเรานะครับเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็มี ความอดทนนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับให้ได้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่คณาจารย์ อาจารย์อยากให้พวกเรามีอยู่นะครับนอกจากนี้ อยากจะให้พวกเรามีความรักความสามัคคีนะครับการรัก เพื่อนพ้องการรักครอบครัวพ่อแม่นะครับของพวกเรานะครับก็จะเป็นสิ่งที่พวกเรามองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารเจ็บเบาหวานจะลดคนหืดจะหายไป รวยใจ
เย้ บ๊ายบาย ครับผม
แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยละลายโดนสาปให้ ตายอีก ที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม อย่ามองภาพที่เธอนั่งอยู่สะกดยิ้มใจฉันเอง เธอเชื่อฉันได้ รอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉัน อะไรไม่ได้ ทันที